เมาท์ให้แซ่ดเจ้าหญิงลูกเจี๊ยบเดินกับหนุ่มปริศนาหลังลือเตรียมหย่ากับสามี ไม่เว้นแต่ละวันสำหรับข่าวเมาท์ในวงการบันเทิงเมื่อเพจดังได้โพสต์เล่านิทานเกี่ยวกับเด็กหญิงลูกเจี๊ยบที่กำลังเตรียมหย่ากับสามี โดยระบุว่าเมื่อรักมันไม่หวาน ยื้อเพื่อลูกมานาน การคืนอิสระให้แก่กัน เพื่อ move on เป็นทางออกที่ดีที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นก็มีเพจชื่อดังหนึ่งบอกว่าทั้งคู่เลิกกันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ไม่ต้องการออกมาประกาศ ทั้งยังยืนยันว่าทั้งสองคนเป็นพ่อแม่ที่ดี แม้จะไม่รักกันแล้ว แต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเจ้าหญิงลูกเจี๊ยบ ถูกเห็นเดินกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่ง แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นคนที่เจ้าหญิงต้องการเริ่มต้นใหม่จริงๆหรือไม่ ในขณะที่เหตุผลในการเลิกกันครั้งนั้น จุดอิ่มตัวและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน เอาเป็นว่าแฟนๆ คงต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าจะมีการเคลียร์สถานะนี้อย่างไร